นี่ก็คือหมักเรียบร้อย
อ๋อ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 
หมักก็คือสูตรทั่วไปหมักปกติเลยค่ะ แต่สูตรที่เด็ดก็คือน้ำตัวนี้ค่ะ
น้ำตัวนี้
น้ำพริกแกงตัวนี้เลย
น้ำพริกแกง
ปั่นกับแป้งเอาไว้นะคะ เห็ดนิดๆค่ะ
ใช้เวลาลงกระทะนานไหมอ่ะ
แต่ละตัวเนี่ยจะใช้ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะคะ น่องติดสะโพกหรือว่าจะเป็นน่องเนี่ยประมาณห้าถึงสิบ
อ่า
ถ้าจะเป็นตัวแบบชิ้นเล็กๆเนี้ยก็แป๊บเดียวห้านาทีได้
แป๊บเดียวอ๋อ
เราจะแล่เพื่อให้ไฟอ่ะเข้าถึงกระดูกของตัวไก่พี่กุ้ง
อือหือ
กลางปีกเขา
กลางปีก
ใช่
อ๋อกลางปีกแบะออกมาอย่างนี้
ใช่ทอดไปมันจะได้สุกเร็ว แล้วเวลาลงเราก็ต้องตะแคงเขาลง
ตะแคงลง
ใช่จ้าไป
ดูครับดูครับมาแล้วครับ
นี่ค่ะ
นี
ลงไปห่นึ่ง
ตรงนี้เลย
นี่คือน้ำมันใช้ได้เขาจะพุ่งแบบนี้
อ๋อ
การใส่ไก่ลงกระทะเนี่ยก็ดูระยะว่าให้พอดีค่ะ
อ่าฮะ
บางที่เขาจะใส่แน่นมากเลย ความร้อนจะไม่ทั่วถึงค่ะพี่กุ้ง
อืม
และถ้าใส่น้อยไปก็ทำให้เขาไหม้เร็ว พอเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้หนึ่ง
สิบชิ้น หมายหนึ่งกวน
ไม้หนึ่งกวน
เล่นกับมันใช่ไหม
เล่นกับมัน
เล่นกับมันดู
ไม่ให้ไก่แช่อยู่ในกระทะนาน ถ้านิ่งเนี่ยเขาจะอมน้ำมันด้วยแล้วก็ไหม้เร็วด้วยค่ะ ถ้าเราหย่อนลงอย่างเงี้ยมันจะติดเป็นก้อนอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ เราก็เลยต้องใช้ไม้หนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อต้องแงะออกด้วยไม่ให้
รีบรีบแงะเขาออก ใช่
ให้เป็นชิ้นชิ้นชิ้นใครชิ้นมัน
ให้เป็นชิ้นๆเนี่ยไม้หนึ่ง เทคนิคค่ะ
อ่าให้สุกเร็ว
ใช่ค่ะพี่กุ้ง
โอ้โหจิ้มอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้น้ำมันมันเอาไปได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ให้ความร้อนเข้าไปได้
เราจะดูไงว่ามันขึ้นได้แล้วอะ
ดูจากเขาลอยตัว แต่บางตัวหนักเขาจะจมพี่กุ้ง เราก็ต้องงัดขึ้นมา